คนมะเขือมาระเบิดนะคะทุกคนเนาะเห็นไหมโอ้โห อ่าทำอะไรคะพี่
อ๋อเก็บมะเขือครับ
เก็บมะเขือนะคะ พี่ไข่นะคะ
ครับ ครับจะเอาไปเผากินครับมะเขือ
มะเขืออะไรจ๊ะ มะเขือม่วงมะเขือยาวม่วงเนอะ
ม่วงครับ ครับ
กำลังน่าทานเลยอ่ะโอ้โห
นี่ครับนี่นี่
อันนี้ปลูกเองเลยเนาะ
ครับปลูกเองเลยครับ
ปลูกเองที่ที่ร้านอะไรคะพี่ร้านอะไรคะ
อ่าคอมครัวยาเองครับ
ชมครัวยะอิงนะคะ อยู่ที่ไหนคะพี่
อ่าพัทยาเหนือครับ
พัทยาเหนือนะคะ
ครับ
อ๋อ ผักสดๆเลยนะคะเนี่ยปลอดสารพิษนะคะ
นี่ครับเดี๋ยวเราเอาจะไปเผากินครับเผาและยำกินครับนี่ครับ
เออมะเขือนี่มันมันสีม่วงหรือสีดำอะพี่
สีม่วงครับสีม่วง
อืม แต่สีดำนี่มือพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ โอเคนะครับ
ครับ
โอเคมีอยู่ได้
อันนี้เราจุด ถ่านนะคะ จุดถ่าน จุดเตา <laughs> จุดถ่าน
อันนี้ถ่านไฟเก่านะคะ
ถ่านไฟเก่านะคะ
โอ้โหครุเลย
ทุกคนวันนี้นะคะวีจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเผามะเขือนะคะทุกคน อันนี้มะเขืออะไรจ๊ะมะเขือม่วงนะคะ จาก สวนของเราเองนะคะ ทุกคนไปค่ะเดี๋ยวไปย่างมะเขือหรือว่าเผามะเขือม่วงกับไอวี่นะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย ถ่านเตานะคะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะสุก
เตาถ่าน
เอาถ่านติดแล้วเออไม่ใช่สุก
อืม เตาถ่านสุก
เตาสุก ถ่านสุกนะคะทุกคน เออเดี๋ยวเรามาย่างมะเขือกันเลย
พอกันแหละ
เขี่ยไฟกันดิ
ไฟ
เขี่ยไฟก่อน
เขี่ยไฟ
ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์
เอาเอาไอ้นี่เขี่ย
ให้มันเคลียร์อย่างอื่น มาวับเลยอะ
เงาแวบเลยอ่ะ ดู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  ทุกคน มะเขือเนี่ยนะ เดี๋ยวย่างไปก่อนย่างไปก่อน
ปลูกเอง ปลูกเองกินเองชมเอง มันต้องไฟแรงๆ
เนี่ยเรื่อยๆมันจะได้สุกถึงข้างใน
ย่างเรื่อยๆเรื่อยๆย่างเรื่อยๆเรื่อยๆย่างเรื่อยๆเรื่อยๆมะเขือมันระเบิดนะคะทุกคนดูเห็นไหมโอ้โหกล้องจับภาพได้ระเบิดโป๊ะเลยอ่ะเรามากลับมะเขือกันนะคะทุกคน ดูนะคะดูที่มะเขือนะคะ นี่นะคะ อันนี้ใกล้สุกยังคะพี่ อย่างเงี้ย
อาจารย์ดูให้เขาหน่อยดิใกล้สุกยัง
จ๋า
ข้างในมันก็จะเละๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะแข็งพอเย็น
อ๋อ
ทำน้ำจิ้มโหอร่อยมากหวานเขือหวาน
แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมต้องทำน้ำจิ้มแบบ คล้ายๆยำอ่ะ
อ๋อ
ทำน้ำจิ้มยำ
ทำน้ำยำ
ใช่
เหมือนยำมะเขืออย่างเงี้ย
ใช่
สุกแล้วนะคะทุกคน สี่จานค่ะ
แค่นี้โถทำแล้วเดี๋ยวจะบอกโอ้โหแม่งกู แล้วจะทำตรงไหนที่
เดี๋ยวไปลอกนะคะลอก แล้วไปยำค่ะ
มันแห้งกว่าที่หนูไอ้นี่เมื่อคืนนี้มันระเบิดไง แต่มันหอมมากเลยอ่ะกินกับปลาเผาโอ้ยแซ่บเลยน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
อืมลอกและขาวโบ๊ะ เดี๋ยวมายำกินนะครับ
ยำกินนะครับ
นี่ลอกแล้วลอกแล้วครับลอกแล้ว
ลอกแต่เปลือกนะคะ วิธีลอกนะคะดูดูดูวิธีลอกนะ นะ
หวานจริง
โอ้โห หวานจริง
หวานมาก
ดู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 หน้าดูหน้าดู
อร่อยจริงหวาน
อืม
อือหือ
ควรกินจริงๆ
อือหือ
มึงไม่เคยกินนะมึงลองกินดูแล้วมึงจะติดใจ
หวานมาก
อร่อยจริงๆ
โคตรอร่อยอ่ะ
ตักก่อนนะมันใหญ่มันยาวเขือมันยาวนะทุกคนตักใส่เข้าไปในน้ำจิ้มเลยอย่างเงี้ย หวานไหมฮะหวานไหมฮะเฮีย
หวานมาก
อือหือ
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยมาก สุดยอดสุดยอดลองไปทำกันดูนะคะทุกคน